ผู้ชายชอบผู้หญิง X เก่งไหม สวัสดีครับเทนวิกนะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้มีความรู้สึกผู้ชายอยากจะมาระบายให้ทราบกันนะฮะ เนื่องจากว่ามีสาวๆถามผมเข้ามาเยอะเลยทีเดียวว่าผู้ชายอ่ะชอบผู้หญิงที่แบบเอาเก่งไหมคะโค้ชชอบผู้หญิงที่แบบปล้ำเก่งไหมคะโค้ชเวลาเราจะมีอะไรกับผู้ชายครั้งแรก หรือเวลาเรามีอะไรกับเขามานานแล้วเนี่ยเราจะต้องเก่งระดับไหนผู้ชายถึงจะชอบ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมจะบอกสาวๆให้เลยนะ เอาเป็นว่าผู้ชายส่วนใหญ่ชอบผู้หญิงเอาเก่ง ชอบผู้หญิงปล้ำเก่ง ชอบผู้หญิงเซ็กเก่ง เพราะอะไรเพราะว่าผู้ชายก็ชอบความสบายเหมือนกัน ถ้าไปเจอผู้หญิงแซ่บๆผู้หญิงเป็นงานผู้หญิงที่แบบรู้ทุกอย่างใช้ปากเก่งใช้มือเก่งขยมเก่งท่าไหนพี่จัดมาน้องจัดให้ได้หมดอะไรเงี้ยผู้ชายก็เพลินมันจะเกิดความเพลิดเพลิน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมมีเคล็ดลับฝากสาวๆนิดนึงว่าคุณจะต้องจับจริตแฟนคุณให้ได้ ว่าเขาเป็นผู้ชายแบบไหน แล้วคุณก็โต้ตอบกลับไปในแบบที่แฟนคุณชอบ แล้วตัวคุณเองก็ชอบด้วยเหมือนกัน แล้วมันถึงจะทำให้การ work กันครั้งนั้นเนี่ยมัน work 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 นะฮะมันจะเหมือนพลุแตกแล้วมันจะถึงจุดสุดยอดได้ทั้งสองคนนะครับอ่ะการจับจริตคืออะไร ผมจะแบ่งผู้ชายออกเป็น สอง ประเภท แบบที่ หนึ่ง คือผู้ชายแบบรุก แบบที่ สอง คือผู้ชายแบบรับ แบบรุกคืออะไร แบบรุกสาวๆสังเกตได้ง่ายเลย เวลาเขามีอารมณ์ทางเพศ เวลาเขาอยากจะทำการบ้านเนี่ยเขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณก่อนสะกิดคุณก่อน เป็นฝ่ายปล้ำคุณ เป็นฝ่ายเล้าโลมคุณ เป็นคนที่คอยแบบคิดท่าทางต่างๆกำหนดอิริยาบถต่างๆ เวลาเราทำการบ้านร่วมกัน ดังนั้นถ้าคุณเจอแฟนแบบรุกเนี่ยผู้ชายแบบรุก ผู้ชายนักปล้ำเนี่ยคุณทำใจได้เลยว่าเฮ้ยคุณสบาย คุณแค่เป็นฝ่ายตั้งรับให้มันสมน้ำสมเนื้อเขามาแบบโรแมนติก คุณก็ตอบรับไปแบบโรแมนติกเขามาแบบเนิบเนิบคุณก็พิ้วเอวเนิบเนิบตามไปเขามาแบบร้อนรนบทขยี้กระแทกปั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 กคุณก็ปัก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 กระแทกกลับเจอแบบไหนตอบกลับไปแบบนั้น มันก็จะโดนใจผู้ชายแบบรุก ถ้าเวลาคุณเจอผู้ชายแบบรุกเนี่ยคุณไม่จำเป็นจะต้องเก่งมาก แค่คุณพลิ้วไหวโอนอ่อนผ่อนตามไปตามความต้องการของเขาเนี่ยมันจะถูกใจไอ้พวกนักปล้ำพวกสายรุกมากเลย ยิ่งถ้าคุณทำตัวแบบแบลๆหน่อยนึงไร้เดียงสาหน่อยนึงไม่ค่อยรู้ภาษีภาษาหน่อยนึงโอ้โหไอ้ผู้ชายนักปล้ำหรือไอ้พวกแบบรุกเนี่ยเขาจะชอบเพราะอะไรเพราะว่าเขาชอบความเป็นผู้นำเขาชอบกำกับ ชอบเป็นผู้กำกับเหมือนแบบเหมือนถ่ายหนัง เอ วี อะได้กำกับเองได้ออกแบบเซตท่าเองจัดสถานที่เองอะไรเงี้ยนำไปก่อนไล่เรื่อยไปก่อนแล้วผู้หญิงก็ตามตามตามเป็นผู้ตามที่ดี เหมือนเราเต้นรำเต้นแทงโก้เต้นลีลาศอย่างเงี้ยผู้ชายจะเป็นฝ่ายนำผู้หญิงก็เป็นฝ่ายตามพลิ้วไหวไปตามที่เขากำหนด แล้วเซ็กของคุณกับเขาจะออกมา work แล้วมันจะโดนใจเขาแล้วเขาจะหลงไหลในตัวคุณ เพราะคุณยอมปรับเปลี่ยนลื่นไหลไปตามที่เขากำหนดทั้งหมด อันนี้สำหรับสาวๆที่เจอผู้ชายฝ่ายรุก แต่ถ้าสาวๆไปเจอผู้ชายฝ่ายรับ ผู้ชายฝ่ายรับคืออะไร ผู้ชายฝ่ายรับผมจะตั้งชื่อว่า lazy man ตรงตัวเลย lazy แปลว่าขี้เกียจ man แปลว่าผู้ชาย ผู้ชายสายรับคือพวกผู้ชายขี้เกียจ พวกเนี้ยจะไม่ชอบทำอะไร ไม่ชอบเล้าโลม ไม่ชอบปล้ำก่อน ไม่ชอบเริ่มต้น ไม่ชอบกำกับ ไม่ชอบกำหนด ชอบอยู่เฉยๆ และเป็นฝ่ายให้ผู้หญิงทำให้ feel อารมณ์ป๋า ป๋าอยู่เฉยๆหนูทำให้ป๋าหน่อยหนูใช้มือให้ป๋าหน่อยหนูใช้ปากอมให้ป๋าหน่อยหนูขึ้นมาขย่มป๋าหน่อยดังนั้นถ้าคุณโชคร้ายบอกเลยว่าถ้าใครเจอฝ่ายรับเนี่ยคุณเป็นผู้หญิงโชคร้ายเพราะคุณจะต้องเหนื่อยหน่อยผู้หญิงบางคนมาถามผมบอกโค้ชคะแฟนไม่เคยปล้ำก่อนเลยค่ะแฟนชอบอยู่เฉยๆให้หนูทำให้ทุกอย่างหนูต้องขย่มเองหนูต้องอมเองหนูต้องใช้มือเองหนูต้องทำจนเสร็จเองแล้วเขาก็เสร็จไปด้วยเขาชอบมากเลยเวลาหนูขย่มจนเขาเสร็จนี่ไงเขาชอบแบบนี้ดังนั้นเราต้องถามใจตัวเราเองว่าเราชอบป่ะเราชอบเป็นผู้หญิงนักปล้ำป่ะเราชอบเป็นผู้หญิงที่มีความเป็นผู้นำหรือเปล่าถ้าเราชอบเราจะเหมาะกับผู้ชายประเภท lazy man แต่เราจะต้องเรียนรู้เลยว่าวิธีการใช้มือเนี่ยจะใช้มือยังไงให้ผู้ชายตื่นตัวเต็มที่จะใช้ปากจะอมยังไงให้ผู้ชายเกิดอารมณ์เต็มที่หรือจะต้องอยู่บนด้วยท่าไหนที่มันจะทำให้ตัวเราเองก็เสร็จตัวผู้ชายก็เสร็จถึงฝั่งฝันไปด้วยกันไอ้พวกสิ่งเหล่านี้นะผมมีสอนอยู่นะจริตฝ่ายรุกจริตฝ่ายรับวิธีการรับมือกับผู้ชายแบบต่างๆท่าทางในการร่วมรักการใช้ปากการเอาใจผู้ชายหรือการที่ทำให้ตัวผู้หญิงเนี่ยเสร็จได้จากการมีเพศสัมพันธ์อันนี้รวมทุกอย่างสิบบทเรียนอยู่ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Best Advance นะครับเป็นคอร์สที่แบบผมบอกเลยว่าขายดีที่สุดของผมเลยมีคนเรียนเป็นพันๆคนเลยแล้วก็รีวิวกลับมาเป็นร้อยเลยว่าแบบประสบความสำเร็จชอบมากทำแล้วผัวรักทำแล้วผัว love ทำแล้วผัวเอ่ยปากชมนะฮะ Best Advance เนี่ยผมบอกเลยว่าอันดับหนึ่งของผมเลยอยากให้สาวๆทุกคนได้เรียนได้รู้เพื่ออะไรเพื่อที่ชีวิตคู่ของคุณจะมีความสุขลดปัญหาการนอกใจลดปัญหาการที่แฟนจะต้องหนีไปกินนอกบ้านเพราะในคอร์ส Best Advance เนี่ยนะครับผมสอนไว้ทุกอย่างเลยแม้แต่จริตจะก้านหรือวิธีการอย่างสมมติผู้ชายไปเที่ยวอาบอบนวดเนี่ยผู้หญิงที่นั่นนวดให้เขายังไงผู้หญิงที่นั่นอาบน้ำให้เขายังไงใน Best Advance มีสอนแบบละเอียดละออสอนวิธีการอาบน้ำให้ผู้ชายอะฟอกสบู่ยังไงนวดน้ำมันทำยังไงผ่อนคลายให้ผัวทำยังไงถ้าคุณทำได้หมดทุกอย่างตามที่ผมสอนใน Best Advance นะผัวคุณไม่หนีไปกินนอกบ้านแน่นอนนะฮะสนใจอยากเรียนคอร์สสุดแซ่บอันนี้นะทักมาที่ Line at เทรนเนอร์วิก ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะฮะบอกว่าโค้ชหนูอยากเรียน Best Advance แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าราคาเท่าไหร่แล้วผมจะมีส่วนลดให้คุณหรือเปล่านะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วเจอกันครับ